ที่แล้ว ให้ ใบงานเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยไปใช่ไหม ห้ามงงห้ามเงียบห้ามงง ห้ามงงห้ามเงียบข้อสอบเดี๋ยวลบก่อน ปากกาอยู่ไหน ยังไปไม่ได้สักข้อเลยเนาะ ใครตอบได้คะแนนนะคะมา คราวที่แล้วเดี๋ยวนักเรียนครูขอแก้ตรงนี้นิดนึงลูกหนูเปิดที่หน้าแรกก่อนนะคะ เรื่องคำ ที่ให้แยกว่าเป็นคำยืมจากภาษาอะไรอะลูกหนู ขอแก้หนึ่งคำครูขอโทษ นะคะคำว่าปัญหาลูก นักเรียน ฟังครูอยู่ไหมเนี่ย ฮัลโหลทุกคน
อยู่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นภาษาบาลีนะคะเป็นบาลีเนาะ ถ้า สันสกฤตเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ลูกใช้คำว่าปริศนา นะคะปริศนาปริศนา นะคะ ส่วนบาลีเนี่ยตัวเดิมของเขาคืออย่างนี้ นะคะ โอเคไหมแก้นิดนึง I'm sorry จะกระจี้หัวใจ ป่ะทีนี้เรามาดู ข้อสอบแนวนักเรียนอันเนี้ยถือว่าเป็นแนวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอจบเรื่องนี้เราจะสอบนะคะสอบย่อยสอบออนไลน์เรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศนะลูกนะ คำยืมภาษาต่างประเทศอีก20ข้อน่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวเปิดหน้าให้คะแนนไว้ก่อน เปิดหน้าให้คะแนน <laughs> ใครที่ยังเคลียร์งานไม่หมดนะคะ รีบนะ เดี๋ยวจะประกาศละเดี๋ยวจะประกาศงานค้างแล้ว <laughs> มาดูข้อแรก นักเรียน ข้อใดไม่มีคำยืม จากภาษาต่างประเทศลูก เอาชัดๆอ่ะ ไม่มีคำยืมจากภาษาต่างประเทศ เด็กๆ ใครจะตอบคะข้อนี้ว่ามา
ขอไข่เหรอคะ
สุภาพรตอบข้อขอไข่ ไม่มี นะคะสุภาพรเอาไป1คะแนน นะคะ ไม่มีเนาะข้อกอไก่หนูเจอคำว่าอะไรบ้าง ถูก
อาหาร
อาหารไปไกลจัง
ตำรับ
ตำรับนะคะ อะไรอีก ตัวแรกเลยฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งแล้วก็อีกตัวนึงเร็ว อีกตัวนึง เดินนะคะเขมรอาหารเป็นสันสกฤตเนาะตำรับเป็นอะไรลูก ทุกคน เงียบหมด ติ๊กตอกติ๊กตอกสุภาพรตอบแล้วอย่าทิ้งครูไปค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
ตำรับมาจากภาษาเขมร
ฮะ อะไรนะลูกพูดดีๆค่ะเอาช้าๆชัดๆ
ตำรับมาจากภาษาเขมรค่ะ
Yeah ไปต่อไปแต่ฝรั่งเนี่ยเป็นภาษาเปอร์เซียเนาะเราไม่ได้เรียนเรื่องการสังเกตคำภาษาเปอร์เซียเอาให้รู้ไว้นะคะต่อไปคอควายลูกที่เราเจอคำว่าอะไร สุภาพร สุภาพรคือคุณกล้วยไข่ใช่ไหมคะ เจอคำว่า
ค่ะ
ประหยัดเจอคำว่า
ประหยัดค่ะใช่เลย
เวลาเจอคำว่าการนะคะเป็นบาลีเวลาเป็นบาลีประหยัดเป็นเขมรเนาะ งองูเจออะไรลูกว่ามา สองคำอ่ะ
หมูเหรอคะ
ไปไกลทำไมแล้วเอาต้นคำเลยต้นประโยคเลย
อืมอ่ะ
การนี่ไงแล้วก็ไวนี่ไงลูกต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะข้อใดไม่มีคำที่มาจากภาษาบาลีหรือสันสกฤต ไม่มีคำ
กอไก่
แน่ใจ ให้คิดอีกหนึ่งรอบ ให้คิดอีกหนึ่งรอบ
กอไก่เหรอคะ
ฮะ ให้คิดอีกหนึ่งรอบ
งองูเหรอคะ
โอ้ยนัชชาใจเย็นค่ะตอบข้อไหนคะ
กอไก่ค่ะ
ไม่ใช่ก็ให้คิดอีกหนึ่งรอบนี่ไง
ข้อ3
อันนี้ใครตอบลูก
เลขที่32ค่ะ
32ประภาวลินนะคะ ไม่มีคำที่มาจากบาลีสันสกฤตเนาะเพราะว่าคำว่าทำเนียบเนี่ยมันเป็นคำยืมจากภาษาอะไรลูก ประภาวลิน ทำเนียบเป็นคำยืมจากภาษา ประภาวลินอย่าทิ้งครูไปค่ะได้โปรด โปรดเถิดนะ ประภา
หนูมั่วค่ะ
หนูมั่วหนูอย่ามั่วที่ลูกการทำข้อสอบมั่วไม่ได้ บ้าบอตอบได้แต่อธิบายไม่ได้ทำเนียบเป็นคำยืมจากภาษาเขมรนะคะกอไก่หนูเจออะไรลูกเจอคำว่าที่เป็นบาลีสันสกฤตหนูเจอคำว่า ภาษานะคะ ข้อขอไข่หนูเจออะไรลูกประภาวลินเดี๋ยวลดเหลือ
เทวดาค่ะ
เทวดา
ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะลดเหลือ 0.5 งองูหนูเจอคำว่าอะไรลูก
ภรรยาค่ะ
yeah ถูกต้องนะคะอุ๊ยลืมไปเราต้องพูดว่าถูกค่ะห้ามพูด ต่อไปข้อที่3ลูกข้อใดเกิดจากคำที่เป็นภาษาบาลีสันสกฤตทั้งหมด เกิดจากคำที่เป็นบาลีสันสกฤตแล้วทั้งหมด นักเรียนอันนี้มันเป็นคำสองคำเราเอามารวมกันเอามาสมาร์ทกันนะคะ เอามาซ้อนกันเอามาผสมกัน ถ้าหลักการสมาร์ทมันจะต้องเป็นบาลีและสันสกฤตเท่านั้นเนาะ แต่อันเนี้ยมันมีข้อไหนที่มาจากภาษาบาลีทั้งหมด ข้อไหนลูก ข้อไหนคะ
ข้ององู
ติ๊กตอกกมลนิดว่ามาค่ะ ตื่ลึดตื่ลึดตื่ลึด ข้อ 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 เร็วใครจะตอบข้อนี้ง่ายนะลูกเนี่ยข้อเนี้ย
อืม
<laughs> ครูเฉลยอ่ะคอควายนะคะ กอไก่เนี่ยเจอคำว่าคริสต์ไม่ใช่บาลีสันสกฤตเป็นอังกฤษเคมีก็ไม่ใช่นะคะ
ครูคะ
งองูชาติไม่ใช่นะลูกนะต่อไปมาดูข้อที่4ลูกข้อที่4เอาทำไมไม่มา
ครูทีคะ
ค่ะ
ศิลปกรรม ครูทีคะ
จ๋าว่า
ศิลปกรรมไม่ใช่ภาษาสันสกฤตเหรอคะ
ก็ใช่ไงลูกเป็นสันสกฤตไงคะ
อ๋ออ๋อหนูอ่านโจทย์ผิดค่ะขอ
โจทย์เขา นักเรียน <laughs> โจทย์เขาบอกว่าเกิดจากคำที่เป็นภาษาบาลีสันสกฤตทั้งสองคำทั้งหมดก็คือนักเรียนดูมันมีสองคำเนี่ยลูกนะใช่ไหมเข้าใจโจทย์ยัง เข้าใจโจทย์นะ <laughs> ต่อไปมาดูข้อที่4ลูกข้อใดไม่ใช่วิธีสังเกตคำยืมเขมร ไม่ใช่วิธีสังเกตคำยืมภาษาเขมร
ใช้คำควบกล้ำค่ะ
ผิดค่ะ อีกทีหนึ่ง
ใช้จอเป็นตัวสะกด
เรียก อะไรนะสุภาพรว่าไงนะลูก
ใช้จอเป็นตัวสะกดเหรอคะ
เออไม่ใช่ค่ะ
งองูค่ะใช้ตัวสะกดตามตัวเออ
ประภาวลินไปอีกแล้วหนึ่งนะคะ
ไม่มีใครตอบอีกจะตอบของใคร
<laughs> ใช้หลักตัวสะกดตัวตามอันนี้มันเป็นวิธีการสังเกตคำยืมจากภาษาอะไรลูกประภาวลิน ตัวสะกดตัวตามเป็นหลักการสังเกตคำยืมจากภาษา กะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะ
บาลีสันสกฤตค่ะ
บาลีนะคะบาลีอย่างเดียวลูกตัวสะกดตัวตามเนาะสันสกฤตเขาไม่
อ้าวขอโทษค่ะ
สันสกฤตไม่ยึดนะคะแต่บาลีเนี่ยยึดหลักตัวสะกดตัวตามนอกนั้นเป็นวิธีสังเกตคำยืมจากเขมรก็คือคำเขมรเนี่ยนิยมใช้คำควบกล้ำแล้วก็ใช้อักษรนำแล้วก็ใช้ตัวจอเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กฎนะคะต่อไปข้อที่5ลูกข้อใดไม่มีคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเอาอีกแล้วไม่มีคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ติ๊กตอกติ๊กตอก
งองูหรือเปล่าคะ
จ้า ธันวรัตน์นะคะธันวรัตน์เอาไปอีกหนึ่ง อ๋อเพิ่งได้หนึ่งแรกอยู่เลยค่ะ ข้อแรกข้อกอไก่หนูเจอคำว่าอะไรลูก หนูลองว่ามา หนูเจอคำว่า
บุตรค่ะ
โอ้ไปไกลมากเลย
วัยชรา
ภรรยา
บุตรนะบุตรวัยชราอะไรอีก
ภรรยา
เกือบต้นประโยคแล้ว
ภรรยา
สามีภรรยา
สามีภรรยานะคะขอไข่หนูเจออะไร
บริเวณ เศษ
บริเวณอาณาบริเวณเศษนะคะอาณาบริเวณเศษข้อควายหนูเจออะไรลูก แรกเลย ต้น
จระเข้
เจอคำว่าขณะค่ะ ขณะ นะคะต่อไปข้อที่6ลูก ข้อที่6ข้อใดเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีทุกคำเลย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
งองูเหรอคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
น่าจะงองูเลยค่ะ
ข้อที่6ตอบ ไม่ใช่ค่ะหนูดูดีๆงองูเหรอบาลีนิยมสอสาราเหรอลูก
งองูค่ะ
คอควายเหรอ
ไม่ใช่
งั้นขอไข่แล้วกันค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
ฮะ
กอไก่ค่ะกอไก่
ข้อนี้หมดสิทธิ์ ตอบไม่ถูกสักคนพอและเหลืออยู่ข้อเดียวข้อที่6ตอบขอไข่ลูกนะคะคือมีคำว่าขันติ
ที่สองมาจากสันสกฤตเหรอคะครู
อิจฉานะคะข้อแรกกอไก่อะไรไม่ใช่ ศีรษะไม่ใช่นะคะศีรษะไม่ใช่เนาะเป็นสันสกฤตข้อที่คอควายพรรษาไม่ใช่นะเป็นสันสกฤตตัวรอหันนี่ ข้ององูศรัทธาไม่ใช่นะคะเพราะว่ามีตัวนี้สอสาราเนี่ยเห็นไหม สอรอสอรอ นะคะ
อิจฉาจากสันสกฤต
ตอบขอไข่ ข้ออะไรนะลูกถามได้ค่ะสุภาพรว่าไง
อิจฉามาจากสันสกฤตเหรอคะ
ฮะ อิจฉาเป็นบาลีสิลูกหลักตัวสะกดตัวตามเลยอะ
อิจฉา
จอสะกดฉอตามมาลูกจะฉะชะชยะ อันแนะอันแนะ
ได้ค่ะ
อันแนะ ต่อไป ข้อที่7นะคะข้อใดเป็นภาษาบาลีทุกคำ เอาอีกแล้ว
คอควายเหรอ
บาลีทุกคำอีกแล้วตอบอะไรลูก
คอควายเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ตอบอะไรคะ
งองูเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
กอไก่
ขอไข่ค่ะ
ข้อนี้หมดสิทธิ์อีกแล้ว ขอไข่นะคะขอไข่เนาะขอไข่นะคะบาลีทุกคำ กอไก่เจอคำว่าอะไรที่ไม่ใช่ กอไก่เจอคำว่าอะไรที่ไม่ใช่ลูก เร็ว
ยุทธเหรอคะ
โอ้ไปไกลจังคำว่าอินนะคะคำว่าอินเนาะคำว่าอินขอไข่เจอคำว่า
อินด้วยค่ะ
ทุกคำเลย เป็นบาลีครูถามถูกแล้วคอควายเจอคำว่าอะไรลูก คอควายเจอคำว่าอะไรปราดแล้วก็เจอคำว่า
ป่า
สัตว์
สัตว์ค่ะงองูเจอคำว่า งองูเจอคำว่า
กษัตริย์เหรอคะ
กษัตริย์อีกตัวหนึ่งลูก อีกตัวหนึ่ง ประวัตินะคะ
ประวัติ
ต่อไปข้อที่8นะคะข้อใดเป็นคำยืม จากภาษาสันสกฤตทุกคำ
ขอไข่ค่ะ
ใครตอบเอ่ย
กมลนิษฐ์ค่ะ
กมลนิด กมลนิดตอบขอไข่นะคะเป็นภาษาเป็นคำยืมจากสันสกฤตทุกคำกอไก่หนูเจออะไรที่ไม่ใช่สันสกฤตลูก
อัคคีเป็นบาลี
อัคคีเป็นบาลีอัคคีกับ โอ้โหอุตส่าห์ติ๊ก
มัลลิกา
อุตส่าห์ติ๊กให้ละอัคคีกับมัลลิกาเป็นบาลีนะคะคอควายหนูเจออะไร ทุกคำเลยลูกมนโทปริญญาวันลบเป็นบาลีเนาะงองูหนูเจออะไร ก็ทุกคำเหมือนกันวัฒนาอักขระพิมพ์นะคะเป็นบาลีเนาะต่อไปมาดูข้อที่9ลูกข้อที่9ข้อใดเป็นคำเขมรทุกคำเลย
กอไก่
กอไก่ค่ะ
เย่ใครตอบก่อนข้อนี้ ข้อนี้ใครตอบก่อนลูก
สุภาพรค่ะ
สุภาพร นะคะเป็นกอไก่ ขอไข่อะไรไม่ใช่ลูก สุภาพร ขอไข่อะไรไม่ใช่คะ
อนิจจา
อนิจจาคอควายอะไรไม่ใช่ลูก
สวรรค์ค่ะ
สวรรค์นะนี่เป็นสันสกฤตนี่เป็นบาลีเนาะ งองูอะไรไม่ใช่ลูก สัญจรนะคะเป็นบาลีต่อไปมาดูข้อที่10ลูกข้อใดไม่มีคำเขมรไม่มีคำเขมร
ขอไข่
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ใครตอบก่อนคะ
สิริวิมลค่ะ
ฮะ เอาใหม่ลูกใครตอบก่อนนะ
38ค่ะ38
38นะ38ดีมากเลยแบ่งคะแนนกันลูกอ้าวกอไก่หนูเจอคำว่าอะไรที่เป็นเขมรลูก
โปรดค่ะ
โปรดขอไข่ขอควายเจอคำว่า
สำราญ
สำราญ
งองูเจอคำว่า
ดำเนิน
เย่ถูกต้องอ้าวต่อไปข้อที่11ลูก11ข้อใดเป็นคำที่มาจากบาลีทุกคำบาลีทุกคำ11
กอไก่เหรอคะ
เย่ใครตอบคะ
เลขที่32ค่ะ
32อีกแล้วนะคะ กอไก่นะคะบาลีทุกคำเลยนะคะอย่างอมตะเนี่ยถ้าเป็นสันสกฤตเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้นะคะเอา อมฤต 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 <laughs> ขอไข่ ขอไข่นิตยสารไม่ใช่นะคะคอควาย ภักดีไม่ใช่ เนาะภักดีไม่ใช่มัธยม ไม่ใช่มัธยมเป็นสันสกฤตถ้าเป็นบาลีเขาจะใช้ตัวนี้นะคะ มัชฌิม เนาะเป็นบาลี งองู อะไรไม่ใช่ พิสดารไม่ใช่ นะคะ เป็นสันสกฤตนี่ก็เป็นสันสกฤตเนาะ นอกนั้นเป็นบาลีโอเคข้อ12ลูกข้อใดเป็นสันสกฤตทุกคำ12สันสกฤตทุกคำ มีไหมลูก
กอไก่หรือเปล่าคะ
ถ้ากอไก่ปัญจวัคคีย์ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นบาลี เนาะ เป็นบาลีขอไข่นะคะก็ สัพพัญญู
งองูค่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะลูกข้อนี้นะ ข้อนี้มันไม่มีคำตอบนะคะข้อนี้มันไม่มีคำตอบเพราะอะไรอย่างขอไข่เนี่ยเขาถามว่าเป็นสันสกฤตทุกคำใช่ไหมขอไข่เจอคำว่าสัพพัญญูเจอคำว่าโอฬารเนาะเห็นไหมรอจุฬา นะคะเป็นบาลีนะคะส่วนคอควายเนี่ยนักเรียนเกือบจะตอบคอควายแล้วแต่ทีนี้ไปติดคำว่าพยัคฆ์นะคะคอคอสะกด กะขะคะคะงะเป็นบาลีอันนี้เป็นบาลีนะ อัธยาศัยเป็นสันสกฤตบาลีจะใช้อัจฉาสัย อัจฉาสัยเป็นบาลีนะอ่านให้ออกนะลูกทีนี้เนี่ยจะตอบงองูแล้วนะ แต่ตรงเนี้ยคำว่าสร้างเนี่ยมันเป็นคำไทยลูกมันเป็นการสร้างคำซ้อนนะคะสร้างสรรค์เนาะเป็นคำซ้อน นะคะ สร้างสรรค์ เป็นซ้อนเพื่อเสียงนะคะเป็นซ้อน เนาะเกิดจากการเอาคำไทยกับคำภาษาต่างประเทศเนี่ยมาคู่กันนะคะได้เป็นสร้างสรรค์ ฟรีไป13ลูกข้อใดมีคำภาษาบาลีทั้งสองคำมีภาษาบาลี2คำสันสกฤต2คำค่ะ13
กอไก่ค่ะ
เย่กมลนิดตอบกอไก่นะคะเอาไปอีก1คะแนน กมลนิดนะจ๊ะ เจอบาลีมีคำว่าอะไรกับคำว่าอะไรลูก บาลีมีคำว่ากิตติกับปัญหานะคะ
กิต ติกับปัญหา
เนาะ นอกนั้น อย่างขอไข่เป็นบาลีทั้งหมดเลยนะคะ สมณะปัจจัยปฏิเสธคัมภีร์ส่วนคอควายเนี่ยเป็นสันสกฤตทั้งหมดเลยนะคะเป็นสันสกฤตทั้งหมดส่วนงองู งองูก็เป็นสันสกฤตทั้งหมดนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่14ลูก14เปลี่ยนบ้างข้อใดมีคำภาษาบาลีปนอยู่มากกว่าภาษาสันสกฤต ปนอยู่มากกว่าแสดงว่ามีบาลีมากกว่า ข้อไหนลูก ข้อ ตืดดึดตืดดึดตืดดึด
คอควายเหรอคะ
อะไรนะชัดๆค่ะ
คอควายเหรอคะ
ไม่ใช่ลูก <laughs> ข้อ
งองู
ไม่ใช่ค่ะ
ขอไข่
กอไก่
<laughs> ข้อนี้หมดสิทธิ์ค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่นะคะขอไข่
ไม่ถูก
ควาย
เนาะ
เลยค่ะ
เป็นบาลีหมดเลย
<laughs> สามัญรัฐสันโดษแล้วก็เขตนะคะ
ถูกเป็น
ส่วนกอไก่เนี่ยนักเรียน กอไก่มันมีศรัทธาฤทธิ์นะเป็นสันสกฤตปฏิวัติอักขระเป็นบาลีมันเท่ากันไม่ได้นะเพราะเขาบอกว่าบาลีต้องมากกว่าสันสกฤต เนาะ โอเค ส่วนข้อ คอควาย สันสกฤต ส่วนงองู คำว่าอัญชลีไม่ใช่นะไป15ลูก15ทุก
งองูค่ะ
คำทุกข้อในข้อใดเป็นคำที่มาจากภาษาเขมร
คอควาย คอควาย
งองู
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 ใช่งองูก็ใช่กอไก่ก็ใช่เฮ้ย
คอควายเหรอคะ
นักเรียนข้อนี้ มันมีถูก2ข้อลูก ใช่ไหม ให้ฟรีไปอีก ให้คะแนนใครคะอันเนี้ย <laughs> ข้อนี้ก็ไม่ต้องเอาคะแนน <laughs> ขอไข่ที่ใช่มีคำว่าสำราญใช่ไหมคะ ใช่ไหม คอควายประชวนฉลอง งองูหมดเลยเป็นเขมร บัญชีไม่ใช่ บัญชีไม่ใช่ตลาดไม่ใช่ ผนวดไม่ใช่เอ๊ะ ผนวดใช่ไหมลูก
ตำรวจมาจากเขมรปะคะ
ใช่ไหม ไม่ใช่นะ เป็นเขมรเขมรดั้งเดิมเขมรเก่า เอา โหเนาะชีวิต สีต่อไป16ลูกคำในข้อใดเป็นโอ้โห
คอควาย
คอควายค่ะ
มาไว มาแรงแซงทางโค้งใครตอบคอควายก่อนตะเกียะ
ควาย
ใครตอบก่อน
กล้วยไข่
กล้วยไข่ อ้าว ข้อกอไก่อะไรไม่ใช่ลูก
กำลังค่ะ
ถูกต้องขอไข่
ตำรวจ
ตำรวจงองู
ดินสอ
ถูกต้องต่อไป17ลูก ข้อใดมาจากภาษาอังกฤษทุกคำ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่
ใครตอบขอไข่ก่อนที่เสียงแหบๆแต่แกขอไข่
25เลขที่25ค่ะ
25โอเคนะคะ ข้อกอไก่อะไรไม่ใช่คะ
เลหลัง
ถูกต้อง นะคะ ข้อควายอะไรไม่ใช่คะ
สบู่
สบู่
งองูอะไรไม่ใช่คะ
ค่ะ
เหมือนหมดเลย เนาะ เลยนะหมดเลยคาแมงเลย <laughs> 18ข้าวนี้หมดกี่โมงอะลูก มีคนไม่เข้าของครูด้วย
10 โมง 10:50ค่ะ
ยังได้อยู่18ลูก18 18ข้อความต่อไปนี้มีคำยืมภาษาเขมรกี่คำจีนกี่คำ มาช่วยกันข้อนี้อะ ห้างสรรพสินค้าที่เพิ่งเปิดใหม่จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพสูงเช่นเสื้อผ้าเครื่องใช้เครื่องเรือนพวกตู้โต๊ะเก้าอี้และนาฬิกาหลายยี่ห้อฉันอยากไปซื้อเสื้อสักตัวไว้ใส่แทนเสื้อตัวโปรดที่ใช้จนเก่าแล้วฉันอยากไปซื้อเสื้อสักตัวไว้ใส่แทนเสื้อตัวโปรดที่ใช้จนเก่าแล้วถามแค่เขมรและจีน ถามแค่เขมรและจีนเขมรและจีน เอาดูก่อนภาษาจีนมีคำว่าอะไรบ้างลูกมา ภาษาจีนมีคำว่า อย่าช้า
เก้าอี้
โต๊ะ เก้าอี้ค่ะ
หนูไปทำไมไกลลูกเป็นคำว่าห้างนะคะโต๊ะ เดี๋ยวนะ โต๊ะเก้าอี้ แล้วอะไรอีก
ยี่ห้อครับ
ยี่ห้อนะคะโต๊ะเก้าอี้ยี่ห้อ เนาะเขมรมีคำว่าอะไรลูก เขมรมีคำว่า
จำหน่ายเหรอคะ
จำหน่ายแล้วก็มีคำว่า โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง
นาฬิกาเหรอคะ
โหครูสาวพูดให้ฟังแล้วเนี่ยคำว่าโปรด
โปรดเหรอคะ
นาฬิกาไม่ใช่ลูกเนาะ อ้าวตอบข้อไหนขอ ไข่ นะคะต่อไป19คำซ้อน
ขอไข่
คำซ้อนในข้อใดไม่มีคำยืมจากภาษาเขมรไม่มี จากเขมร
ขอไข่
ขอไข่ใครตอบลูกข้อนี้
40ค่ะ
สุภาพรอีกแล้วสุภาพร เก่งนะเนี่ย กอไก่เจอคำว่าอะไร สุภาพรกอไก่เจอคำว่าอะไรคะ
เออเออค่ะค่ะ
ขลาด คอควายเจอคำว่า
ค่ำคนค่ำเหรอ
ควร หาครวนงองูเจอคำว่า
ฉงน
ชงน มาสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ข้อใดต่อไปนี้มีคำภาษาต่างประเทศน้อยที่สุด น้อยที่สุด
งองูเหรอคะ
น้อยที่สุดนะลูก ถ้างองูอ่ะ งองูมีคำว่าอาจมีคำแสดงสองคำ ขอไข่
กอไก่
ใครตอบเสียงอย่างดังเลย
เลขที่32ค่ะ
32นะคะ เนาะขอไข่เราเจอคำว่าอะไรบ้างลูก ปภาวลิน เจอคำว่า
สุภาพแล้วก็เกียรติค่ะ
สุภาพและเกียรติ ขอคอควายเราเจอคำว่า
บุคคล
บุคคล
ฐานะ
ฐานะสัง
สังคม
คมก็ไก่มีตัวเดียว ถูกบอ แน่เรียบร้อยนะคะคำยืมจากภาษาต่างประเทศนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
จบแล้ววิธีการสังเกตคำยืมภาษาต่างประเทศนะลูกนะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูจะขึ้นเรื่องของคำทับศัพท์ศัพท์บัญญัติศัพท์ทางวิชาการวิชาชีพเนาะ ก็สอบออนไลน์สอบย่อยนะคะสอบเก็บคะแนนเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศเนี่ยจะสอบเมื่อไหร่เดี๋ยวครูจะแจ้งให้เราทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนรอครูแป๊บนึงครูไปกดปิดแป๊บนึงนะคะ